สนับสนุนโดย ขนแปรงมหัศจรรย์ พลังสปริง ต้องซิสเทมมา
ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไป กาดมันดูเที่ยวบิน ตื่นเช้าอ่ะ
นี่กี่โมงแล้วบอกว่าตื่นเช้า
กี่โมงเหรอ 11 โมง ปะกลับมา
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เริ่มเลย นี่เรามาที่สยามมาค้นหาพ่อค้ากันเขาบอกว่าร้านนี้พ่อค้าแซ่บ
ถูกต้อง ชื่อร้านนะคะ MASIZZIM
ทำไมไม่อ่านรวมกัน
มาชิจิมนะคะ คนเขาส่งเบาะแสมาว่ามีพ่อค้าที่นี่เนี่ยเป็นชาวเกาหลีด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันกับพ่อค้าที่ร้านมาชิจิม เพราะฉะนั้นเชิญพ่อค้าเกาหลีของเราดีกว่า ออโซเซโอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะพูดว่า
앉으세요
อันจูเซียว
ค่ะ ให้เขาแนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีครับผมชื่อยงชังครับ
อะไรนะ
ชื่อยงชัย
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมชื่อ성훈ครับ
อะไรนะฮะ
ชื่ออะไรนะ
ซองฮุนค่ะ
สอง
성훈
ซองฮุน
หุ่นอ๋อ เปิดร้านนานหรือยังอะฮะที่นี่
2주 됐.
2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์เองเหรอคะ
อุ๊ย ทำไมถึงคิดอ่านจะมาเปิดร้านอาหารเกาหลีในป่
ใช
ระเทศไทยล่ะฮะ
아, 한국에서 인기가 많아서 태국 사람들에 게도 음식을 전달해주고 싶어서
อ่า ค่ะอืม
ใช่
맛을 같 이 좋은 맛있는
ก็คือเพราะว่า
อ๋อเย่เขาพูดว่าอะไรนะ
거 같이 공유하 고 싶어서.
มันจะไปเด้เสร็จแล้วทำไมล่ะ
ก็คือเพราะว่าร้านที่เนี่ยค่ะที่เกาหลีอะค่ะมีชื่อเสียงมาก
อ๋อเหรอฮะ
เขาก็เลยอยากให้คนไทยรู้จักด้วย
เหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวนะฮะอันนี้คือมีร้านชื่อนี้อยู่ที่เกาหลีเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าที่เกาหลีอะค่ะร้านเปิดมา3 ปีแล้วค่ะ
อืมค่ะเป็นอืม
อ๋อเหรอเป็นร้านของคุณสองท่านเองด้วย
ใช่
네.
เหรอฮะ
อ๋อ
ตายละดีจังเลยอยากให้ถามเขาว่าเคยเห็นตัววอรัสไหมเคยเห็นสิงโตทะเลไหม
อืมอืม
아,
อ๋อโอปะพัสโต요
어디서 봐?
นี่ไง คุณไม่เห็นโม ต่อเลย
มาพูดถึงเรื่องอาหารดีกว่า อาหาร
ค่ะ
เออร้านนี้เป็นอาหารเกาหลีประเภทไหน
음식 간 또
한국의 전통적인 음식인데 이제 뭐 설이나 추석 같은 이제 먹을 수 있는 그런 음식을 이제 대중들이 편하게 즐길 수 있게 우리가 이제 가게를 차려서 음식을 만들어서 이제 드리면 뭐라고 해야 되냐?
อ๋อเขาพูดเรื่องราคากลางของข้าวหรือเปล่าคะทำไมดูเคร่งเครียดอย่างนี้หรือว่าเป็นพวกราคาน้ำมันที่แบบลดต่ำลง เอ๊ะ
ก็คือเขาบอกว่าเป็นอาหารสไตล์เกาหลีอะค่ะที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของเกาหลีแล้วก็
ฮะ ดั้งเดิมเลย
หรอ
ใช่
ค่ะ
ไอ้มีเมนูไหนในร้านนี้ที่แดจังกึมเป็นคนคิดค้นสูตรหรือไม่คะ
그 때부터 있던 음식이지 이게.
มันจะ
ฮะ
บอกว่าเป็นอาหารที่มาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะตอนที่แด
หร
อ๋
จังกึม
อ
อก็คือเอาน้ำหมักของแม่แดจังกึมมาใช้ด้วยอย่างนี้เนาะ
เหรอ
มีอะไรอยากแนะนำบ้างเมนูเด็ดๆ
เออ
치킨이랑 돼지.
ก็คือไก่กับหมูค่ะ
ไก่กับหมูดิบๆเลยใช่ไหมคะ
หรอ
ไม่ใช่ค่ะคือมันเป็นเอาไปตุ๋นนะคะ
อ๋อแล้วนอกจากอันนี้ยังมีอาหารชนิดอื่นไหม
ซอ
아, 라이스 주먹밥.
ไรซ์บอลค่ะ
ไรซ์บอล
ข้าวปั้นนะคะแต่ว่าเราสามารถปั้นได้เอง
ข้าวปั้น
อ๋อเหรอ
คือมาปั้นเองที่โต๊ะอย่างนี้เหรอฮะเออโลดเนาะ
ใช่ค่ะ
เออน่าสนใจอ่าดีกว่าอ่าอ่า
เออเอามาลองหน่อยอืม เอ้ย
ปากจะได้หยุดพูด
맛있게 드세요.
ค่ะ
เขาบอกให้ทานให้อร่อยค่ะ
ทานให้อร่อย
อ๋อ
และอันนี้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 น่าสนใจจังเลย
อันนี้ล่ะฮะ
이 음식은 돼지 포크.
พอก
예.
อ๋อคือให้เอาอันนี้มาพอกไว้บนหน้า
เนื้อหมู
อันนี้อาหารชนิดนี้เรียกว่าอะไรนะฮะ
돼지 등 갈비찜.
โอ้ยยาวจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองยังไม่ต้องเสียงเรื่องไม่อยากเสียง
เทจิดึงไฮบิจิม
อืม
ไม่เคยทานมาก่อนเลย
앞서 하나도 안 매워.
น่าสนใจมากก็คืออันเนี้ยเกิดมาไม่เคยกินข้าวสวยเลยอ่ะ
ชิมอันนี้ ชามนี้อืม
อ๋อเหรอ ฝากบอกเขาหน่อยสิว่ามื้อเนี้ยคุณเขาพาเรามากินอาหารเกาหลีแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาเขาไปกินอาหารไทย
อืม
ไปไหม
나는 오 케이 인데 얘가 못 먹는다고 말해.
가 요 เออ อ่าเขาบอกว่าเขาอะไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าคนเนี้ยไม่ค่อยชอบทานอาหารไทย
เออ
อืม
아니야, 나 먹을 수 있어.
E F G C A
라고 얘기해.
ตัดไปเนาะกลับพูดถึงเรื่องร้านดีกว่า เปิดมา2 อาทิตย์แล้วลูกค้าแบบเป็นประเภทไหนที่มาเข้าวัยไหนอะไรอย่างนี้
여기 보통 학생들
พักเส้ง
ปกติเป็นนักเรียนค่ะ
อ๋อเป็นนักเรียน
อ๋อ
ส่วนใหญ่เป็นนักเรียน
มากินเยอะ
เออ
สองท่านเขามาที่ร้านบ่อยไหม
อืม
여기를 자주 왔냐고?
อืม
เมย์
내 일
매 일 왔지.
อืม
มาทุกวัน
มาทุกวันอืม
เหรอ แล้วมีเด็กนักเรียนมาแอบชอบหรือเปล่า
อืม
แบบมาแอบมองหรือว่า
ขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเออแบบมากรี๊ดกรี๊ดอย่างเงี้ยโอปป้าโอปป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออะไรอย่างงี้บ้างไหม
เหรอ
많이 찍는다고 해 줘, 많이.
มีเหรอฮะมีเหรอฮะ
เหรอคน
มีค่ะ
อ๋อมีเหรอฮะ
นี้โดนบ่อยเหรอ
อ๋อแล้วเราทำยังไงเราท ทำยังไง
그냥 같이
อ๋อยิ้มยิ้ม smile อ๋อ
แล้วมีสาวๆมาถ่ายรูปแบบมีเด็กผู้ชายมาถ่ายรูปด้วยบ้างไหม
เออ
아직은 없었어.
เออ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
เหรอ
อ๋อเดี๋ยวต่อไปจะมีบอกเขาเลย
เอองั้นเราขอเป็นเด็กผู้ชายคนแรกที่ขอถ่ายรูปกับเขาได้ไหม
คนนี้ชอบผู้ชาย เออหน้าทรูเซ เอ๊ะ
ชวนคนดูมาทาน ที่ร้าน
저희 Masizzim 오픈한 지 2주 됐는데 맛 있는 음식이니까 많이들 와주시면 감사하겠습니다.
อืม
감사합니다.
เด
เวมาทางก่อนนะครับ
อ๋อแวะมาทานกันนะครับ
อ๋อไว้มาทานก่อนนะคะ
เวมาทางก่อน
อืม
น่ารักจังเลยอ่ะ
อืม อืม
อาหารก็อร่อยนะ
อืม
แล้วก็สัมภาษณ์ค่อนข้างเหนื่อยมาก
อืม
เพราะว่างง เราเลยมอบ gift set ดีกว่าเอามามีของขวัญมาฝาก
ค่ะ
선 물 줄 거예요.
ด้วย
อ๋อ
ก็เลยมี
ค่ะ
gift set มอบให้นะคะ
ค่ะ จากแปรงฟันซิสเตมมานะคะขนแปรงมหัศจรรย์พลังสปริงดีดเด้งไม่เหมือนใครซอกซอนสะอาดลึกถึงร่องเหงือกค่ะ
นี่
คุณสวยคุณสวย
อ๋อดิฉันซวยที่มาอย่างนี้เอาความคุณนำความซวยมาสู่ร้าน
มาครับ คุณโรมาครับ
หรอไม่ได้หล่อฟันห่างเฉยๆอันนี้ไม่ได้หล่อฟันห่างเฉย
อะไรนะคะ ไม่ใช่พูดผิดแล้วพูดผิดแล้วแต่ว่าคุณหัวล้านจัง
คุณหัวล้านใจ
ๆคุณหน้าใหญ่มากเลย
คุณนายใหญ่มาก
หน้าเหี่ยวจัง หน้าเหี่ยวจัง
นายจ้า
หน้าจังก็หน้า เหี่ยวเหี่ยวหน้าเหี่ยว
สนับสนุนโดย ขนแปรงมหัศจรรย์ พลังสปริง ต้องซิสเทมมา